เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ในเกม Missing Hiker นะครับผมหรือนักเดินป่าที่หายตัวไปนะครับผมเกมนี้นะครับผมเราจะได้รับบทเป็นคนที่ต้องไปตามหาพี่ชายของเรานะครับที่หายตัวไปในป่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเรื่องราว11 ธันวานะครับ1994 พี่ชายของฉันอีธานหายตัวไป 24 ชั่วโมงเขาเดินเข้าไปในป่าบริเวณใกล้กับ Red Mountain เขาควรที่จะกลับบ้านเมื่อวานนี้ฉันจึงต้องไปหาตำรวจในท้องที่พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่พบหลักฐานสำหรับการค้นหาในขณะนี้ก็คือยังไม่เจอร่องรอยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายนะครับอุ้ย เสียงมา สวัสดีครับ นี่ไงกำลังอันนี้กันเลย เอ้าไม่ใช่เหรอ โอ้ย <laughs> ผมขับเลนซ้ายเป็นประเทศไทยนะประเทศนอกขับเลนขวา <laughs> ลืม โอเคต้อง จอดที่นี่สินะ เติมแก๊ส ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอเคจอดรถฮะ จอดไว้ตรงนี้ละ มืดจัด โอเคเปิดไฟ <laughs> โอเคนี่รถเราเนี่ย เอาล่ะ ที่นี่สินะเดี๋ยวคุ้นๆไม่ได้รถคันนี้เหมือนเกมที่แล้ว <laughs> ยังจอดที่เดิม โอเคไปดูครับ สวัสดีครับ ไหนอ๋อโอเคต้องถามไหม สวัสดีครับ ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ ผมกำลังตามหาพี่ชายของผมเนี่ย เขาไปเดินป่าแถวนี้เขาควรจะกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณเห็นเขาบ้างไหมอ๋อพี่ชายของคุณหน้าตาเป็นยังไงครับเขามีผมสีน้ำตาลแล้วก็ค่อนข้างสูงเนี่ยแล้วเขายังมีกระเป๋าเป้สีเขียวด้วยผมขอคิดสักครู่นะครับ ใช่ผมคิดว่าผมเห็นพี่ชายของคุณนะเขาเข้ามาที่นี่และซื้อของบางอย่างนะ น้ำและขนมขบเคี้ยวเล็กน้อยนะครับคุณกำลังพยายามตามหาเขาอยู่เหรอคุณได้แจ้งตำรวจแล้วหรือยัง ใช่แล้วครับผมแจ้งตำรวจไปแล้วล่ะ แต่ตอนนี้นะพวกเขาบอกว่าเขาไม่พบหลักฐานในที่ที่ค้นหานะฮะ พวกเขาบอกว่าจะเริ่มค้นหานะก็ต่อเมื่อ บุคคลน่ะ สูญหายมากกว่า 48 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนสูญหายในพื้นที่นี้นะครับมีคนอย่างน้อยเพียงหยิบมือ ที่สูญหายไปที่นั่นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา คนก็คุยกันเยอะนะครับผมได้ยินข่าวลือมาว่า เสียงกรีดร้องและเสียงประหลาดดังมาจากป่าดังนั้นนะควรระวังโดยเฉพาะการไปที่นั่นในเวลากลางคืนเช่นนี้นะครับด้านหลังปั๊มน้ำมันน่ะมีถนนขึ้นไปบนภูเขานะครับโอ้บอกพร้อมยังไม่ได้ถามเลยอย่าลืมเดินไปตามทางนั้นนะครับและอาจจะมีสัตว์ป่านะอันตรายอยู่ในบริเวณนั้นด้วยอ๋อ ขอบคุณครับผม ผมจะไปอย่างปลอดภัยครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ เรียบร้อย คุณครับ อ๋อ ปิดเหรอ นึกว่าเสียงอะไร ส่องหน้าหน่อยฮะ จะได้เห็นชัดๆว่าใคร อ๋อ คุณต้องการอะไรหรือครับ ผมกำลังตามหาพี่ชายของผมเนี่ยเขาหายตัวไประหว่างเดินป่าในบริเวณนี้เนี่ย ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณน่ะไม่พอใจนะเพื่อน แต่นั่นน่ะไม่ใช่ปัญหาของผม อ้าว โอ้โห นอกจากนี้นะคุณไม่ควรเข้าหาคนประเภทนี้ อย่างสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ก็คือแบบ <laughs> จู่ๆก็ไปทักงี้ใช่ไหม ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษที่รบกวนนะฮะ โดยเฉพาะในบริเวณนี้นะครับ ก็คือเขามาซื้อของเนี่ย <laughs> คุณหมายถึงอะไรอ่ะ เฮ้ย ดูสิคุณผู้ชาย ผมทำงานค่อนข้างดึก ผมแค่อยากจะหาขนมและเบียร์กินบนรถในขณะที่ขับกลับบ้านนะ ผมน่ะไม่มีอารมณ์ที่จะคุยกับคนที่ไม่รู้จักหรอกนะ อ้าว ครับ ขอโทษ ผมเข้าใจแล้วครับ ขอโทษที่รบกวนนะฮะ ครับ ขอโทษครับ หมดแล้วมั้ง โอเค น่าจะต้องไปหลังเขาเหรอ บอกว่าหลังร้านเนี่ยมีทางขึ้นไป ขับขึ้นไหม ผมว่าขับขึ้นไปดีกว่า ขับขึ้นไม่ได้ไหม โอ้โห เหมือนจะเดินขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย เหมือนไม่ให้ขับรถขึ้นไป มันไกล โอ้โห โคตรไกลแน่ๆ ข้างบนน่ะ โอ้โห ดูครับ ทางก็มืด ก็ไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรนะฮะ ซ้ายขวา อาจจะเป็นพวกหมีอะไรเงี้ย ในการที่จะโผล่มาเนี่ย น่าจะมีสัตว์ประหลาด ไม่มีสัตว์ประหลาด ไม่มี มีแค่พวกสัตว์ป่า สัตว์ป่านะครับ ที่จะปรากฏตัวออกมาในตอนนี้ โอ้โห นี่อะไรอะ เหมือนตรงนู้นจะมีแสงนะฮะ นี่ไงเต็นท์ใช่ปะ ผมเจอเต็นท์ นี่ไง เหมือนจะเป็นเต็นท์ของพี่เลยอะ ลองไปดูหน่อยดีกว่า อุ้ย ใครเนี่ย ใคร โอ้โห โอ้ย เต็มหูเลย เต็มหู เต็มหู หูขวา โอ้ย คุณเป็นใครวะเนี่ย คุณทำให้ผมเนี่ย ตกใจแทบแย่เลย ผมทำให้คุณกลัวเหรอ ผมน่ะเกือบจะหัวใจวายเหมือนกันนะ ต่างคนต่างตกใจ คุณต้องการอะไรล่ะ ผมมองว่าคุณจะไม่ใช่พวกโรคจิตหรืออะไรคนประเภทนั้นนะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับผมกำลังตามหาพี่ชายอยู่เนี่ย เขาเดินป่าในบริเวณนี้นะครับ แล้วคุณเคยเห็นเขาไหม ไม่นะฉันไม่เห็นเขา เดี๋ยวจะไม่ถามเลยเหรอว่า รูปร่างเป็นไงอ่ะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาดูเป็นยังไงอ่ะเนี่ย ตกใจมีตกใจเล็กน้อยฮะแปลกละแปลกละคนนี้แปลก ฟังนะเพื่อน ผมก็แค่คนคนหนึ่งที่ชอบเดินป่าและนอนเต็นท์ในสภาพอากาศที่หนาวเหน็บนะ ผมไม่ได้เจอใครมาหลายวันแล้วนะ ครับเข้าใจแล้วครับ คุณวางแผนที่จะเข้าไปในป่าลึกให้มากขึ้นใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับผมจะไปค้นหาในบริเวณนั้นน่ะ ผมหวังว่าจะพบพี่ชายของผม หรืออย่างน้อยก็ร่องรอยของเขาเน่ะดูสิคุณคงจะคิดว่าผมน่ะเป็นคนที่ติดสารเสพติดหรืออะไรประมาณนั้นสินะเมื่อคืนนี้น่ะผมตั้งเต็นท์อยู่ทางเหนือแล้วผมก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากป่าได้ยินเสียงเหมือนเด็กกำลังร้องไห้แต่ผมไม่เห็นอะไรเลย มันทำให้ผมน่ะขนลุกมากบางทีมันอาจเป็นสิ่งลึกลับก็ได้นะ อะไรนะครับดูสิเพื่อนคุณพกไหม คุณหมายถึงอะไรอ่ะผมกำลังพูดถึงชิ้นส่วนหนึ่งคุณรู้ไหมบางอย่างมีไว้ป้องกันตัวเนี่ยอาวุธเหรอ คุณหมายถึงปืนเหรอเปล่าครับถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะมันอันตรายเกินไปที่จะเข้าไปในบริเวณป่าลึกในเวลากลางคืนนะครับแต่ผมจะไม่ห้ามคุณหรอกนะผมแค่อยากจะนอนแล้วล่ะและอีกสิ่งหนึ่งไม่ต้องแอบกางเต็นท์ในป่าตอนกลางคืนอีกต่อไปผมน่ะเกือบจะยิงคุณแล้วล่ะ ผมคิดว่า ผมดีใจที่คุณไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ เกือบแล้วฉันก็เหมือนกันนะขอให้โชคดีกับการค้นหานะ อ๋ออันนี้คือเราต้องไปไหนฮะต้องกลับไปที่เส้นทางเดิมหรือเปล่าวันนี้ เขาแค่กางเต็นท์เฉยๆครับ คุณนอนสิครับผมคุณมายืนเลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เจอคนนะ โอ้โหแต่แปลกมากเลยมานั่งมานอนตรงนี้กล้าได้ไงวะเนี่ยมองซ้ายมองขวา เปล่าเปลี่ยวมาก <laughs> ตอนนี้ เดี๋ยว วิ่งได้ด้วย มีวิ่งครับมีวิ่งได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเดินไปแล้วกันนะ วิ่งดีกว่า <laughs> ไม่เดินละ น่าจะไกลอ่ะ มันลึกมากเขาบอกมันลึกมาก โอ้โหทาง เมื่อกี้เขาบอกว่าอากาศเริ่มหนาวแล้ว ต้องเดินลงเหรอ อ๋อกางเต็นท์โอ้เราเต็นท์มาด้วย โอเคต้องพักแล้วฮะ ต้องกางเต็นท์อยู่ที่นี่สินะ เรียบร้อย นอนไหม โอเคนอนแล้วกัน อ๋อ หนาวจังเลยนะ แล้วก็ค่อยๆหลับไปแล้ว เงียบ อะไรอะ ฉันได้ยินเสียง ก็คือต้องไปดูนะครับเมื่อกี้ ว่าเป็นพี่ชายหรือเปล่าที่ให้ขอความช่วยเหลือ เปิดไฟ ทางไหน เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว ทางนู้น ในป่าวะ อันนั้นน่ะใครอะ ข้างหน้ามีเต็นท์อีกแล้ว ใช่พี่เราหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับไปดูก่อน โอ้โห ก็เหลือแค่ตรงนั้นน่ะที่แบบว่า มีเหมือนจะมีคนอยู่ มันอาจจะแบบ มีพวกสัตว์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมว่า ฮัลโหลครับมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมได้ยินเสียง อะไรอ่ะ ใครเขามาตั้งบ้านแถวนี้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นครับ โอ้โห ในนั้นแน่เลย กระเป๋าอ๋อ กระเป๋าของพี่ อ๋อแปลกจังกระเป๋าของพี่ว่างเปล่าเลยอะไม่มีอะไรอยู่ อ๋อ บ้านใครวะเนี่ย เขียเดินดูรอบๆฮะ เดี๋ยวนะ ร่องรอยปะไม่ใช่เป็นรอยไม้เหรอ ฮึบ เอ้ย นี่ พี่ครับอยู่ไหนนะ บ้านใครวะเนี่ย มืดจัดเดี๋ยว มีเลือดด้วย generator อ๋อ บ้านใครครับ อะไรอะ อ๋อปิดประตู อะไรวะเนี่ย นี่มันเต็นท์แล้วก็รถ อะไรเนี่ยมีคนถ่ายรูปเต็นท์ของฉันแล้วก็รถของฉันด้วย แต่บ้านมันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ย ตำรวจ อันนี้คือรูปรถเราที่เราดูไปแล้วนะฮะแล้วก็กล้อง ไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรยืนอยู่ตรงประตูป่ะครับ ใช่ป่าวะ ขาคนหรืออะไร ใช่ใช่ไหมขาคนป่ะเฮ้ยคน แก เฮ้ย ไม่พบร่างกาย ฮะ เรียบร้อยโอ้โหเรา โดนเก็บไปแล้ว ฆาตกรนั่นมันน่าจะเป็น3คนนั่นแหะคนใดคนหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Missing Hiker นะฮะก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมสยองขวัญสั้นๆนะฮะ ก็ ผู้พัฒนาเดียวกับเกมที่แล้วก็คือ Mimic Search นะครับอันนี้เป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะฮะ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ครับผม